ในโอกาสนี้เจริญพรท่านประธานในพิธี ได้พบปะกับพระสงฆ์นิกรพุทธศาสนิกชนตามเวลาสมควรขอเชิญพร
กราบนมัสการพระศรีวิสุทธิมุนี ท่านรองเจ้าคณะจังหวัด พระครู วีระวงศ์บรรหาร เจ้าคณะอำเภอสว่างวีระวงศ์ พระครูปริยัติคณานุกิจ เจ้าคณะอำเภอบุญทลิก พระครูปริยัติโสพล รองเจ้าคณะอำเภอพิบูลมังสาหาร พระครูสังฆรักษ์มนตรี เจ้าคณะตำบลโพไซ เจ้าอาวาสวัดวารีอุดม พระเถรานุเถระ ทุกรูปทุกองค์ที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านนายอำเภอพิบูลมังสาหาร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านส่วนราชการ พี่น้อง ประชาชน ที่เคารพทุกท่านครับ ผมเองก็ต้องขออนุญาตเรียน พระคุณเจ้าและพี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้ราชการจังหวัดให้มาทำหน้าที่ณที่แห่งนี้ ผมเองก็มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะมาร่วมกิจกรรมโครงการ ร่วมใจภักดิ์รักสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทุกครั้ง ซึ่งกระผมเองก็ได้ปรารถนาตัวต่อพระคุณเจ้าหลายรูปหลายครั้งแล้ว ผมต้องขออนุญาตเรียนทุกๆท่าน โครงการนี้เป็นโครงการที่มีความสำคัญ เพียงแค่เราส่งใจรำลึกถึง พระ ราชชนนี พระบรมราชชนนีพันปีหลวงของพวกเรา ท่านดูจากชื่อโครงการสิครับ ถ้าเราแปลความหมายหรือตีความชื่อโครงการเราก็จะเข้าใจ แล้วทำให้อยากมาร่วม คำว่าร่วมใจภักดิ์ เราคงจะต้องมาใช้ใจเราร่วมอย่างเดียวไม่พอ เราจะต้องแอบแฝงไปด้วยความภักดี จงรักภักดีต่อ พระสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเราด้วย นอกจากนั้นพวกเราต้องส่งใจ ให้ความรักกับพระองค์ พระองค์ทรงทำความดีนานับประการกับประเทศชาติ อีกส่วนหนึ่ง พวกเราก็คงจะทราบ วันนี้มาที่นี่นะครับ ก็จะเป็นการฟัง มหาชาชาดก นะครับ วันนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมในครั้งที่ห้า ผมเองได้มีบุญมีโอกาสไปร่วมถึงสี่ครั้ง เสียดายครั้งที่สองไม่มีโอกาสไปร่วม คราวนั้นก็ติดราชการซึ่งต้องไป ดูงานเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขที่แขวงจำปาสัก สาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาว ถัดมาอีกสองครั้งผมก็มาร่วมด้วยทุกครั้ง ต้องกราบเรียนพี่น้องทุกๆท่านด้วยความเคารพ ผมเองได้มีโอกาสได้มาฟังมาสามครั้ง เป็นสิ่งที่เป็นบุญของผมอย่างยิ่ง แล้วเมื่อคราวที่แล้วผมได้รับหนังสือ ปณิธานมหาบุรุษไม่เปลี่ยนแปลงจากพระเดชพระคุณท่านรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี พอผมได้รับไปผมก็นำไปอ่าน เพิ่มเติมความรู้ของกระผม สิ่งที่ผมได้อ่านไม่เพียงแค่คำความเข้าใจกับ เนื้อหาเท่านั้น ผมเองได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ รวมทั้งนำไปเผยแพร่ โอกาสใดที่มีได้โอกาสประชุมร่วมกับส่วนราชการหรือประชุมกับส่วนใดก็ตามก็จะนำสิ่งที่ดีๆเหล่านี้ไปบอกกล่าวให้กับส่วนราชการทั้งหลายได้ฟังและสามารถนำไปปฏิบัติได้ ผมกราบเรียนพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับว่า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราจะได้ไม่มีการมาฟังเทศน์ที่ดีๆและมีคุณค่า ขอให้พวกเราจงตั้งใจฟังแล้วก็นำกลับไปใช้ และส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่ง นะครับหนังสือ ปณิธานมหาบุรุษไม่เปลี่ยนแปลงเป็นหนังสือที่สำคัญมากนะครับผมเองก็ได้มีการอ่านมาตั้งแต่ตอนอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับตอนนี้ผมมีหนังสือเป็นเล่มนะครับพระเดชพระคุณได้กรุณามอบให้ผมหนึ่งเล่ม นะครับก็ตั้งใจว่าจะอ่านให้ครบทั้งสามรอบให้อ่านครบทั้งสามจบ นะครับผมยืนยันกับทุกๆท่านได้สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราได้เลย นะครับจริงๆก็อยากจะยกตัวอย่างให้พวกเราฟังหลายๆเนื้อหาหลายประเด็นแต่เพียงแต่ว่าเวลาจำกัด อีกส่วนหนึ่งที่ผมเรียนพี่น้องทุกๆท่านด้วยความเคารพ มาที่นี่ พอย่างก้าวมาก็รู้สึกได้รับบุญเป็นอย่างยิ่ง ทุกๆครั้งผมจะได้รับฟังคำเทศสั่งสอนจากท่านเจ้าคณะตำบลบุญเจ้าคณะอำเภอบุญทลิกท่านได้กรุณาได้นำเสนอไม่โครงกรใดๆก็ตามนะครับผมเองก็ทั้งที่บันทึกได้ทันบ้างบันทึกไม่ได้ทันบ้างก็จะขอโอกาสไปกราบท่านเพื่อจะขอทำกรคำโครงต่างๆเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตในการทำงานต่อไป อีกสักครู่พวกเราก็จะได้น้อมรับฟังคำเทศน์สั่งสอนจากพระเดชพระคุณท่านรองเจ้าคณะ จังหวัดอุบลราชธานี ทุกๆครั้งท่านก็จะมาเล่าชาดกแต่ละชาติให้พวกเราได้ฟังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็แฝงไปด้วยประโยชน์และสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับการงานหรือหน้าที่ของเราได้ผมก็กราบเรียนพี่น้องด้วยความเคารพวันนี้พวกเรามาร่วมกันอยู่หน้าที่อย่างนี้นับว่าเป็นบุญของพวกเราที่ได้เกิดมาทำบุญร่วมกันก็ขอให้ ส่วนกุศลที่พวกเราได้ทำบุญวันนี้นะครับก็จงคืนกลับไปหาพวกเราหลายร้อยเท่าพวกเรามีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพและเรียนพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพครับ
สาธุขอ